มาต่อด้วยชุดซ่อมคลัตช์ล่างนะคะ ตัวนี้เป็นของ Toyota Toyota Hero นะคะ ก็ขนาดของเขาจะ เจ็ดทับแปด ค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราแกะมารีวิวกันเลยค่ะ ก็เขาจะมียางกันฝุ่นนะคะ หนึ่งตัว แล้วก็สปริง หนึ่งตัวนะคะ ชุดซ่อมเขาจะเป็นแบบลูกยางสองตัวค่ะ ลูกยางสองตัวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราวัดให้นะคะ วัดให้ละเอียดนิดนึงเพื่อความชัวร์ค่ะ สินค้าเป็นเกรดญี่ปุ่นนะคะ ฮาสกิ โอเค เรามาวัดดูนะคะ ยี่สิบสอง มิลนะคะ เป๊ะๆเลย ยี่สิบสอง มิล แล้วก็ความยาวนะคะ ความสูง ความสูงตลอดเลยนะคะ อยู่ที่ สามสิบห้า มิล แล้วก็เดี๋ยวเราวัดตรงนี้ให้ก่อนนะคะ อยู่ที่ แปด มิลนะคะ วัดตามเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวัดจากจับจากตรงนี้กันนะคะ ตามนี้เลย อยู่ที่ ยี่สิบสอง มิลนะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกยางบ่าสูงนะคะ ตัวนี้จะเตี้ยนะ ก็เท่ากันนะคะ ยี่สิบสอง มิลนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูความ ความหนาของลูกยางตัวนี้อยู่ประมาณ ประมาณ เจ็ด มิลได้นะคะ เกือบเกือบ เจ็ด มิลนะคะ ส่วนนี้ตัวนี้เขาจะเป็นบ่าตัวในเขา เอ่อ ตัวในลูกยางตัวในเขาจะสูงนะคะ แต่บ่านี้จะนิดเดียว บ่าแค่ บ่าแค่ สาม มิลเองนะคะ โอเค ตามนี้เลยนะคะ วัดดูก่อนเพื่อความชัวร์นะคะ